ONE ลุมพินี เจ้าเสือใหญ่เล่าประสบการณ์สัมมนามวยไทยครั้งแรกในชีวิต เจ้าเสือใหญ่ สุดตื่นเต้นได้โอกาสอนสัมมนามวยไทยครั้งแรกในชีวิตให้กับนักศึกษาภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่เผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์มวยหนุ่มอาวุธแน่นวัย 22 ปีจากเมืองกรุงเล่าถึงประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรสอนมวยไทยให้กับนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยรับรู้สึกตื่นเต้นที่ต้องแสดงออกต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าความรู้สึกแตกต่างชัดเจนจากการโชว์ฝีมือบนเวทีในศึก ONE ลุมพินีท่ามกลางผู้ชมที่ส่งเสียงเชียร์ดังลั่นสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เจ้าเสือใหญ่ ในบทบาทวิทยากรสอนสัมมนามวยไทย โดยเจ้าเสือใหญ่เผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับคำเชิญจากมหาวิทยาลัยราชสุนาสัทวสัตวศาสนานานาให้ไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานได้รับความสนใจจากน้องๆนักศึกษาเป็นจำนวนมาก ผมได้รับโอกาสจากอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอให้จัดสัมมนามวยไทยให้กับนักศึกษาประมาณ 30-40 คนผมภูมิใจมากที่ได้ทำหน้าที่เผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยออกไปสู่คนอื่นต่อและรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่แถมยังพูดไม่ค่อยเก่งด้วยและนี่ถือเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมได้จัดสัมมนามวยไทยครับ เจ้าเสือใหญ่รับของที่ระลึกจากตัวแทนนักศึกษาสำหรับเจ้าเสือใหญ่ผ่านการชกในศึก ONE ลุมพินีไปแล้ว 3 ไฟต์พร้อมรับเงินโบนัสรวม 700,000 บาททำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีแฟนมวยรู้จักเพิ่มมากขึ้นรวมถึงทำให้มีเป้าหมายในเส้นทางอาชีพนักมวยที่ชัดเจนพร้อมยังได้รับโอกาสดีๆและประสบการณ์แปลกใหม่หลากหลายเข้ามาในชีวิตซึ่งตรงกับเจตนารมณ์ของ ONE ที่อยากเห็นนักกีฬาคือฮีโร่และเป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้น ส่วนไฟต์ต่อไปเจ้าเสือใหญ่ตอบรับโอกาสสำคัญขึ้นชกแทนแบล็คแพนเทอร์ที่ขอถอนตัวเนื่องจากป่วยกระทันหันโดยจะเปิดศึกภาค 2 กับเพชรสุขุมวิทบอยบางนามวยแกร่งวัย 25 ปีที่โดนเจ้าเสือใหญ่สกัดทางรุ่งยัดเยียดความปราชัยให้การเจอกันครั้งแรกโดยพร้อมสู้กันให้หายข้องใจในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี 46 วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้ห้ามพลาดชมด้วยประการทั้งปวงสำหรับศึก ONE ลุมพินี 46 ศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้ถ่ายทอดสดสู่แฟนๆ ที่รับชมในประเทศไทยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านทางช่อง 7 HD กด 35 ออกอากาศเวลา 20:30 น.ถึง 23:30 น.ประมาณคู่ 4 จนถึงคู่เอก ส่วนทาง Facebook ONE Championship Thailand และ YouTube ONE Championship รับชมได้เฉพาะคู่ 1-6 เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.ส่วน watch.onefc.com ออกอากาศคู่แรกจนจบการแข่งขันสำหรับประเทศอื่นๆ จะให้บริการในรูปแบบ Pay per View จ่ายเพื่อรับชม โดยขึ้นอยู่กับนโยบายการออกอากาศในแต่ละประเทศกรุณาตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมทาง watch.onefc.com